สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้คลิปของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสช่วงปักษ์หลังเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสอง เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับเราก็เลือกไพ่ครบแล้วมาเริ่มดูกัน เจ้าชะตาคนวันพฤหัสตอนนี้คุณได้ไพ่สามถ้วยนะครับตอนนี้คุณดูจะมีความสุขในการ ใช้ชีวิตคุณ เดินหน้าทำความสัมพันธ์กับผู้คนมากมายอ่ะคุณเข้าสังคมแล้วก็ มีความสุขกับเพื่อนๆสังสรรค์เฮฮาอย่างเต็มที่นะตอนเนี้ย แล้วคุณก็ได้ไพ่ควีนถ้วยอ่ะเหมือนกับว่า ในใจคุณอ่ะ ถึงคุณจะ พบปะผู้คนมีความสุขยิ้มแย้มอยู่จุดหนึ่งอ่ะแต่ใจคุณก็ยังคงเก็บอะไรบางอย่างไว้ในใจอยู่นะคุณยังไม่ถึงขั้นกับ เปิดเผยอะไรออกไปทั้งหมดอ่ะหรือไม่บางทีเนี่ยการที่คุณได้ พบปะผู้คนในกลุ่มสังคมใหม่ๆต่างๆเนี่ยคุณก็อาจจะได้เปิดเผยความรู้สึกบางอย่างออกมาด้วยไอ้ความรู้สึกในใจบางอย่างเนี่ย คุณ คุณก็ที่ที่คุณเคยเก็บเอาไว้ในใจอ่ะคุณน่าจะได้เปิดเผยความรู้สึกบางอย่างออกมาด้วยนะ อืมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกในใจเนี่ยแหละ แต่ว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างไรอีกฝ่ายหนึ่งตอนนี้ดูเหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะยัง ปิดยังเก็บอยู่กับตัวเองนะเหมือนเขายังคงสร้างกำแพงบางอย่างที่แบบว่ากันเอาไว้กันคุณเอาไว้อะพวกคุณน่าจะยังไม่มีการเดินหน้ากันอย่างเต็มที่นะถึงแม้ว่า ดูเหมือนจะมีการพูดคุยสังสรรค์เฮฮากันเต็มที่นะเนี่ยแต่ว่ามันมีสิ่งซ่อนเร้นในใจอยู่อ่ะคุณจะพบว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณเนี่ย ยังไม่มีการเปิด ความรู้สึกให้เข้าไปซึ่งกันและกันในใจอย่างเต็มที่อ่ะเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยมันก็เหมือนมีความลับมีความรู้สึกเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเก็บไว้ในใจอ่ะ มันก็เลยทำให้เนี่ยความรักความรู้สึกดีๆมันโดนเก็บคมเอาไว้กันนะ เนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในใจอ่ะทำให้ เหมือนกับเป็นการพูดคุยสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อนดูเหมือนเป็นการพูดคุยปกติมากกว่าแต่ความรักมันโดนเก็บข่มเอาไว้ หลักการพวกคุณตอนนี้ คุณได้ไพ่เก้าเหรียญนะเนี่ยดูแล้วการติดต่อพูดคุยระหว่างคุณกับคู่ของคุณเนี่ย มันดูมีความสดชื่นมีความสุขสมบูรณ์นะแต่ว่า มันยังไม่เต็มสิบอะเพราะว่ามัน มันยังไม่สามารถเปิดเผยความรักความต้องการออกไปอย่างเต็มที่ได้ เนื่องจากในอดีตเนี่ยมันเป็นไพ่สิบดาบอะอาจจะเคยมีการผิดหวังเสียใจทางความรักเกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับคนคนนี้นะ เนี่ยแต่พวกคุณได้มีการสังสรรค์เฮฮาได้เที่ยวเตะๆได้มีความสุขกันอย่าง สนุกสนานเต็มที่เลยนะแต่มันเป็นความสุขแบบภายนอกที่ยังไม่สมบูรณ์แบบอะเพราะในใจมันยังคงมีเรื่องแย่ๆที่เป็นตัวขวางเอาไว้อะ อืม อุปสรรคและปัญหาเนี่ยครับคุณก็ได้ไพ่ จัสติสเนี่ยความสัมพันธ์ใดๆของคุณเนี่ยมันคงต้องมีการ เลือกแล้วต้องชั่งน้ำหนักระหว่างสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งอ่ะคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามา เข้ามาค้ำความรู้สึกนี้เอาไว้อ่ะทำให้คุณได้แค่พูดคุยติดต่อแบบเพื่อนกันไปก่อนมีความสุขตรงนี้แต่ยังไม่สามารถตัดสินใจให้มันเดินหน้าทางความรักไปได้อ่ะ อาจจะมี อะไรบางอย่างให้คุณ ต้องเลือกระหว่างคนนี้กับอีกอีกสิ่งหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นงานหรือว่าคุณอาจจะ ไม่ได้คุยคนเดียวก็ได้นะครับเนี่ยหรือไม่ก็อีกฝ่ายนึงมันพอไม่ได้คุยคนเดียวอ่ะ ต่างฝ่ายต่างก็เหมือนกับ พูดคุยแล้วก็ลองเชิงอย่างเชิงกันอยู่แล้วก็รักษาจุดตัวเองเอาไว้อะเพราะมีสิ่งที่ต้อง ยึดถืออีกอย่างหนึ่งด้วย เนี่ยความรักความสัมพันธ์ใดๆช่วงนี้มันก็เลยเหมือนกับ น่าชื่นอกตมนิดๆนะครับมันก็มีสิ่งดีๆทำความสัมพันธ์ให้พวกคุณได้พูดคุยกันแต่มันก็แฝงไว้ด้วยยาพิษแล้วก็ความรู้สึกเจ็บปวดที่ซ่อนกันไว้ในใจอ่ะ เนี่ยบทสรุปคุณก็ได้ไพ่ Temperance นะครับแต่ถึงจะมีปัญหาอย่างไรก็ตามนะความสัมพันธ์มันอาจจะไม่หวานชื่นความรักมันอาจจะไม่ชัดเจนเต็มที่แต่ว่า พวกคุณก็น่าจะฝ่าฟันและประคับประคองให้มันเดินหน้าไปได้นะพวกคุณก็ยังพูดคุยติดต่อ สนุกสนานไปได้เรื่อยๆโดยที่ยังเรื่องแย่ๆก็ยังเก็บข่มไว้ อืม แล้วไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสด้านการงานเข้ามา อาจจะเพราะว่าความสัมพันธ์ใดๆที่คุณต้องยึดถือกันตอนนี้เพราะมันมีเรื่องหน้าที่การงานมาเป็นหลักอะ มันเป็นส่วนที่ทำให้ คุณต้องถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ที่คุณเดินกับคนนี้มีปัญหาแต่คุณก็ต้องพยายามฝ่าฟันแล้วก็พูดคุยกับเขาต่อไปอะ เพราะว่ามันมีเรื่องการงานมาเป็นหลักอะครับทำให้ คุณไม่สามารถทิ้ง ปัญหาที่มีกับคนคนนี้ไปได้อะคุณยังคงต้อง เข้าสังคมแล้วก็อยู่กับเขาไปก่อน แล้วก็น่าจะผ่านไปได้สวยครับคุณน่าจะควบคุมได้ดี แล้วจะว่าไปสองใบนี้นะครับ Temperance และหนึ่งไม้เท้าเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โอกาสอะไรใหม่ๆเนี่ยพวกคุณเนี่ยคนใดคนหนึ่งอาจจะมีการ แยกออกจากกันเดินทางไปหรือเดินทางร่วมกันก็ได้นะ เนี่ยมีจุดมุ่งหมายร่วมกันเดี๋ยวเนี่ยแต่มีการเดินทางโดดเด่นมากในช่วงเนี้ย ครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณอยู่นะครับ ครับใน สิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมันเป็น The Fool นะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะมีความอิสระซึ่งกันและกันอยู่อ่ะ มันเป็นการพูดคุยแบบเรื่อยๆชิวๆที่ ไม่มีการคอมมิตเมนต์หรือการตกลงให้มันเป็นรูปเป็นร่างทางความรักนะครับ เนี่ยเขายัง รู้สึกไม่อยากยังอยากอิสระกับตัวคุณอยู่ยังไม่อยากผูกมัดอะไรกัน ด้วยที่ว่าอาจจะมีเรื่องหน้าที่การงานการเงินเป็นหลักอะมองสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญกว่าคุณหรือเขาคนนั้นน่ะน่าจะเป็นเขาคนนั้นแหละที่ตอนนี้เขา เขารู้สึกอิสระจากตัวคุณยังไม่อยากผูกมัดกับคุณแล้วก็มองการงานการเงินเป็นหลัก อืมเนี่ยไออดีตที่ผ่านมานี่ก็ได้นะครับเนี่ยพวกคุณอาจจะเคยจบอะไรบางอย่างกันมามีความรู้สึก ทางความรักอ่ะมันก็จบสิ้นไปแล้วอ่ะ แต่มันก็การความสัมพันธ์ที่กลับเข้ามากันอยู่ตอนเนี้ยเขาคิดว่ามัน มันอุดมมันมีความสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะเหมือนกับว่าสิ่งที่เป็นอยู่จุดเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดและใช่ที่สุดครับเนี่ยเขามองตรงจุดนี้อยู่นะครับ เนี่ย มันมีเคยมีปัญหาแต่ก็การย้อนกลับมาพูดคุยกันเนี่ยมัน มันน่าจะไปได้สวยนะมันน่าจะเดินหน้าไปได้อะเพราะว่าหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นน่ะเขาก็มีความเด็ดขาดที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาให้ มัน เดินหน้าไปแบบเนี้ย เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโดนยังโดนประคับประคองแล้วก็แก้ไขมันเดินหน้าไปแบบนี้เรื่อยๆนะ เนี่ยตัวเขาคิดว่าแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วระหว่างคุณกับเขา โอเคทีนี้เราจะลองมาดูนะครับว่า คนสถานการณ์คนโสดจะเป็นยังไง ครับสำหรับคนโสดตอนนี้ ดูเหมือนกับว่า หากความสัมพันธ์ใดๆเกิดขึ้นในใจของพวกคุณช่วงนี้นะครับคุณก็น่าจะตระหนักเห็นถึงปัญหาทางความสัมพันธ์น่ะคุณเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่น่าจะเป็นอะไรที่เดินหน้าไปได้สวยความความรักความสัมพันธ์มันคงไม่มีความชัดเจนนะคุณเห็นแล้วแหละว่ามันมีปัญหาอยู่ น่าจะเป็นฝ่ายเขาอะที่มีปัญหากับคุณนะ อืม แต่ทีนี้ มันก็ มีความสมบูรณ์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะต่างฝ่ายต่างก็พยายามเนี่ยมีปัญหาอยู่อะแต่ก็เลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองยอมเสียสละเพื่อที่จะ ให้ความความสัมพันธ์ที่เดินอยู่ในตอนนี้มันไปได้สวยอะ เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ยังคงประคับประคองให้มันเดินหน้าไปให้ได้อะถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาซ่อนอยู่ในใจกันก็ตามอะ แล้วคุณก็รู้ดีนะถึงปัญหาข้อนี้ คือต่างฝ่ายต่างรู้ดีเลยแหละว่า ในระหว่างคุณอะความรักมันเกิดขึ้นไม่ได้แต่ว่าเพื่อให้ มันอาจจะมีเรื่องการงานที่คุณยึดถือ หรือสิ่งที่คุณคุณอยากจะรักษามิตรภาพเอากันเอาไว้อะก็เลยเลือกที่จะปล่อยวางเรื่องแย่ๆในใจกันแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อ เนี่ยครับไพ่คิงดาบเนี่ยพวกคุณน่าจะเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรียบร้อยแล้วนะ สิ่งต่างๆเนี่ยมัน มันเหมือนกับ พวกคุณคงจะผ่านเรื่องแย่ๆอะไรกันมามากมายนะ เสร็จแล้วคุณก็ได้ไพ่จัดเมนต์เนี่ย เรื่องต่างๆในอดีตเนี่ยมันอาจจะย้อนกลับมาหาตัวคุณนะความสัมพันธ์เนี่ยคุณคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณต้องเจอกับอะไรเก่าๆอ่ะ แล้วแต่ดูเหมือนกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยมันน่าจะทุเลาเบาบางลงนะครับเพราะว่ามันจะมีการฟื้นคืนแล้วก็เยียวยาความรู้สึกให้มันดีขึ้นนะอย่างน้อยถึงความรักมันอาจจะไม่ดีหวานชื่นนะแต่มิตรภาพดีๆมันน่าจะกลับมาหาพวกคุณกัน ก็ขอเอาใจช่วยครับ ทีนี้เราจะลองมาดูให้กับคนโสดสนิทกันดูครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ครับสำหรับคนโสดสนิทดูแนวโน้มแล้วอาจจะยังไม่มีอะไรดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วคุณน่าจะยังคง อยู่กับตัวเองแล้วคิดวิเคราะห์ทางความสัมพันธ์ใดๆหากมีคุณมองใครอยู่หรือมีใครมามองคุณเนี่ย เหมือนยังคงยังต้องเก็บหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองกันนะเก็บความลับในใจกันเอาไว้แล้วก็อย่างเชิงดูสถานการณ์กันไปก่อนนะ แล้วการที่หยุดดูสถานการณ์กันเนี่ย มันน่าจะได้รับคำตอบหรือการประกาศแจ้งอะไรบางอย่างในใจคุณนะทำให้ คุณได้หลุดจากจุดจุดนี้อ่ะคุณรู้ว่า คุณจะเอาอยัางไงกับมันต่อไปอ่ะ นะครับได้ไพ่หกไม้เท้าอ่ะคุณจะพบหนทางหรือช่องทางที่จะเดินที่จะเดินไปต่ออ่ะมันน่าจะเป็นการปลดล็อกตัวคุณออกจากสิ่งแย่ๆในใจออกไปได้นะ อืมอย่างน้อยเนี่ยหากมีเรื่องแย่ๆในใจเกิดขึ้นของคุณนะดูแล้วน่าจะมีทางออกที่ดีรออยู่กันนะครับ เนี่ยมันน่า น่าจะเป็นการออกจากเรื่องแย่ๆทางความสัมพันธ์นะเพราะว่าคุณอาจจะรู้ว่า คนคนนี้ คบไปแล้วมันน่าจะไม่มีอะไรดีๆใน เกิดขึ้นในชีวิตความสัมพันธ์พวกคุณนะเพราะว่าคุณกับเขามันคงมีความขัดแย้งความเข้ากันไม่ได้อะแล้วตอนนี้คุณก็คงเห็นแล้วแหละว่าอืมเราควรจะเลือกเดินออกมาจากจุดแย่ๆใน ในอดีตดีกว่าในความสัมพันธ์แย่ๆครั้งนี้เพราะว่าปัญหาน่าจะเยอะเหลือเกินระหว่างคุณกับเขา ก็ขอใจช่วยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ อืมกับคนมีคู่นะครับสถานการณ์ตอนนี้ คุณได้ไพ่สองเหรียญนะมันน่าจะมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในใจคุณที่คุณต้องแก้ไขจัดการมันเพื่อให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะหลายสิ่งหลายอย่างมันคงเข้ามาประดังประเดในใจคุณนะในความสัมพันธ์นะ อืมมันเป็นเรื่องที่คุณต้องแก้ไขจัดการให้มันประคับประคองความสัมพันธ์ไปกันไปก่อนนะ อาจจะมีเรื่องอะไรไม่ดีที่เข้ามาขัดข้องในใจของคุณตอนเนี้ย ที่คุณต้องจัดการแก้ไขมัน แล้วมันมีไพ่เดอะฟูลมาเนี่ย มันเป็นไปได้สูงเลยว่าคุณกับคู่ของคุณตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะมีความอิสระซึ่งกันและกันอยู่อ่ะ เนี่ยแล้วมันก็อาจจะทำให้ส่งผลให้เกิดความรู้สึกแย่ๆในความรักอ่ะความรักช่วงนี้มันน่าจะจืดจางหายไปอ่ะเพราะว่ามันเป็น The Fool เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ความรักมันเหมือนจะหายไปจากชีวิตคุณ คุณรู้สึกว่าเออความรักตรงนี้มันน้อยลงไปใน ความสัมพันธ์พวกคุณนะความหวานชื่นใดๆมันหายลดไป เนี่ยแล้วคุณก็ต้องแก้ไขจัดการความรู้สึกน่าจะเป็นความรู้สึกในใจคุณอะที่คุณต้องแก้ไขจัดการมัน ในการที่คุณแยกออกจากกันเนี่ยแล้วมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูลดน้อยลงไปเนี่ย ตอนนี้ คุณหรือคู่ของคุณเนี่ยน่าจะมีความคิดวิตกกังวลเยอะแยะมากมายนะ ถึงความที่ต้องแยกออกจากกันอยู่ตอนนี้เหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็ไม่อยู่ในสายตาซึ่งกันและกันนะ หรือไม่ก็คุณกับคู่ของคุณตอนนี้อาจจะมีได้พบเจอกับโอกาสหรือ ช่องทางอะไรใหม่ๆใน เข้ามาชีวิตอะน่าจะมีตัวเลือกอะไรให้เห็นพบเจอเยอะแยะอะน่าจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่ช่วงเนี้ยได้ พอมีการอิสระจาก คู่ของคุณเนี่ยก็เลยได้เน้นการสังสรรค์พบเจอกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีอะไรโอกาสดีๆให้คุณเข้ามาได้มองได้เลือกได้ศึกษาหรืออาจจะเป็นตัวคู่ของคุณก็ได้ที่เป็นอย่างนี้อยู่ เนี่ยแล้วความสัมพันธ์ใดๆเนี่ยมันก็เลยต้องมีการ ประคับประคองแก้ไข จัดการให้มันเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ความสัมพันธ์ยังเดินไปได้อยู่ครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ